สวัสดีค่ะเด็กๆอ่าวันนี้คุณครูจิ๊บจะพาเด็กๆมาเรียน หนังสือบูรณาการนะคะ เล่มที่สามนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปหน้าที่ห้าสิบห้านะคะ แล้วให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการก็คือกิจกรรมที่ วันขึ้นปีใหม่ เด็กๆทำอะไรบ้างเอ่ยนะคะ ให้เด็กๆวาดภาพลงไป ใน หนังสือ บูรณาการนี้นะคะ ตรงที่ว่างนี้นะคะ แล้วให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะอ่ะเสร็จจากบูรณาการแล้วเด็กๆหยิบหนังสือภาษาอังกฤษ แล้วเปิดไปหน้าที่หน้าที่ยี่สิบสองกับยี่สิบสามนะคะ ก็คือเรามาเจอตัวอะไรคะ ตัว โอ คือ เอา นกฮูกนะคะอ่าเด็กๆคะให้เด็กๆใช้นิ้วโป้งนี้นะคะ อ่า จุ่มกับสีแล้วให้มา แปะนิ้วโป้งนี้ใส่ ใส่ตัว โอ นะคะ ตัว โอ พิมพ์ใหญ่นะคะ ให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วเด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะ มา คัดลายมือนะคะ ตรง ตัว โอ ตามรอยปะนี้นะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เสร็จนะคะ แล้ว มาทำที่ หน้าที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูจิ๊บก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ